อีก2 วันจะวันเกิดแล้วนะ
คิดถึงนะ
โอ้ยคิดถึงด้วย
อีกเดียว
คิดถึงค่ะ Yugyeom I have cake นะ
แต่ว่าได้เอ้ยก็ไม่ยากก็ลองดู
Moment moment please.
จำไม่ได้
โอ้ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ๋อเหรอครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ฉันขอให้เธอเจอแต่สิ่งดีๆนะ
ขอบคุณครับ I love you.
Love you.
아, 이제 가야 되는데 부탁할 게 있는데요.
ต้องไปแล้วแต่ว่ามีอะไรจะฝากบอกหน่อยอะครับ
ค่ะ
Next member JB. JB 애교 please. Okay.
พี่
Okay, it's time to say goodbye.
Again please.
Bye bye.
Thank you.
ตอนเจอ JB ให้บอก
สวัสดี
ว้ายน้องแบม
ครับผมทำอะไรอยู่ครับรอนานไหม
นานมากเลยอ่ะ คิดถึงจัง
ไม่เป็นไรครับ
คิดถึงจังเลย คิดถึงค่ะ คิดถึง
คิดถึงเหมือนกันครับ
แบมแบมว่าพี่เมนใคร
โหไม่รู้สิถามอย่างนี้ก็
혼자 하는 것도 좋고 영케이랑
โอ้ย
เป็นใครไม่รู้อ่ะ
เมนน้องแบม รักมากเลย
จริงหรือเปล่า
จริงสิคะ
เป็นถ้างั้นถ้าเกิดเป็นผมจริงๆผมขอ test หน่อยครับ
อ่ะ
พรุ่งนี้10 โมงมีอะไรครับ
พรุ่งนี้น้องแบมปล่อยเพลง10 โมง
Please, please say JB
เมนจริงๆด้วย
แบ
ขอบคุณมากนะครับผม
ม จ้า
ชอบเพลงไหมอะครับติดหูไหม
อุ้ยติดหูมากเลยอ่ะฮัมตลอดเลย
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราฟังเต็มๆนะครับตั้งใจแต่งหวังว่าจะชอบครับผม
ได้ค่ะ
ขอบคุณที่รอนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราเจอกันครับ
ค่ะ
บ๊ายบายฝันดีครับ
บ๊ายบายค่ะไปอุ้ย
อย่าลืม JB 애교 นะครับ
Hi Youngjae Hi Youngjae ว้าว
Hi.
Handsome มากเลย Very handsome.
아, thank you, thank you, thank you.
ผมอะเข้ากับคุณมากเลยนะ
지금 머리 스타일이 너무 잘 어울려요.
아, 그래요? 머리 제가 했어요.
จริงเหรอครับผมทำเองเลยครับ
Yes. Youngjae ทำท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อย เอ็กโยเอ็กโย
애교 좀
애교.
Yes.
Please tell to Jackson, show me super 애교, okay? To Jackson.
Youngjae สู้ๆนะ คุณน่ะทำได้ดีมากๆแล้ว
화이팅이요. 지금 잘하고 계세요.
아, 오케이. สู้ๆ ครับ
สู้ๆค่ะ รักนะ Youngjae
Thank you. It's time to say goodbye.
Okay, please tell me JB 애교, please say, okay?
Bye bye. โอเค โอเค
Okay, say please.
Hi Jinyoung ว้าว
뭐가요?
คุณตาสวยมากเลย
눈이 너무 예뻐요.
그대도 눈이 이뻐요.
พี่ก็ตาสวยเหมือน
โอ้ thank you ช่วยทำท่าเสือให้ดูหน่อยได้ไหม
호랑이 포즈 부탁드려요. 호랑이.
나도 몰라. 근데 내가 아는 것 딱 하나.
ถ้าเราดื้ออ่ะ ถ้าเราดื้ออ่ะ คุณช่วยดุเราหน่อยได้ปะ
제가 만약에 뭐 착하지 않으면 좀 혼 좀 내주세요.
슈퍼 애교.
그대가?
เน่
ใช่ไหมครับ
아, 너무 착해 보이는데 어떻게 혼내요, 제가?
แต่พี่ดูเป็นเด็กดีมากเลยให้ผมทำยังไงจะยังไง
Oh my god.
Thank you. It's time to say goodbye.
Thank you, thank you.
Next member.
Thank you for coming.
Hi พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะพี่แจ๊ค พี่แจ๊คมีหนึ่งประโยคภาษาไทยจะสอน
태국어 한 문장 가르쳐 주고 싶어요.
뭐라고요?
태국어 문장 가르쳐 주고 싶어요.
태국어 말하라고요?
가르쳐 줄 거예요. 가르쳐.
아, 오케이, 오케이.
โอเค พี่แจ๊คน่ารัก น่ารัก
นักนัก
น่ารักที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
Yes พี่แจ๊คน่ารักที่สุดในโลก
พี่แจ็คน่ารักที่สุดในโลก
Yeah ถูกต้อง cute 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 cute.
Thank you.
Yeah.
Genius World Record Super 애교, please, for JB.
Yes.
Thank you. It's time to say
มาคือ K for Milo โอเค
ขอบคุณค่ะ
มาคือทำท่ากระโดดแบบไมโลให้ดูหน่อยสิ
마일로처럼 좀 뛰어보세요.
가위바위보.
โอ้ so cute เธอดูผอมมากเลยนะ กินข้าวเยอะๆนะ
요즘 너무 많이 말랐어요. 밥 많이 드세요.
오케이.
많이 먹어도 빠진 거예요.
คือกินเยอะแล้วอะค่ะแต่น้ำหนักก็ลด
อืมงั้นก็ต้องกินเยอะๆเข้าไปอีกอ่ะ
그러면 더 더 더 많이 드셔야 되죠.
아니요.
ไม่เอาครับ
Thank you.
Why?
그래요.
Thank you.
다음에 또 봐요.
ไว้เจอกันอีกนะคะ
เอ้ย
Hello.
Hello JB.
Yep.
Yeah JB ช่วยเต้นท่าเซ็กซี่ให้ดูหน่อยสิ
섹시 춤 부탁드려요. 섹시 춤.
You have to mention?
섹시 댄스.
Dance sexy dance.
Yeah.
JB JB.
Thank you, thank you. Very good.
It's okay นะ It's okay เลย for you อ่ะ มันดีมากเลยอะรูปเนี้ย
너무 좋아요, 이 사진.
아, 고마워요. 네, 많이 많이 좋아해 주세요. 앞으로도.
ชอบเยอะๆด้วยนะคะ
คือหล่อมากเลยอะน่ารักอะคิว
Thank you. It's time to say goodbye.
บ๊ายบาย